วันนี้เราก็จะพามาที่คุนหมิงกันนะฮะ ก็เป็นประเทศจีนนะฮะ ก็เวลาขึ้นเครื่องบินก็ขึ้นทางเหนือนะฮะ ผ่านประเทศลาวไปหน่อยเดียวนะฮะ แล้วก็นิดเดียวก็ถึงคุนหมิงแล้ว ก็ระดับความสูงนี่นะฮะ ก็ อยู่ทางเหนือเหนือเนี่ย อยู่ระดับแนวๆเดียวกับฮ่องกงนะฮะ แต่ว่าอยู่มาทางซ้ายมือมาทางตะวันตกนะฮะ อยู่ใจกลางประเทศนะครับ ก็ <coughs> จังหวัดคุนหมิงเนี่ยฮะ ตั้งอยู่ทางตอนกลางค่อนไปทางตะวันออกของมณฑลยูนนานนะฮะ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร เวลาเราไปเที่ยวจีนนะ ก็จะมักจะมีคุนหมิงเนี่ยเป็น จุดหมายปลายทางอยู่เป็นประจำนะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง ก็เรียกว่าถูกมากๆนะครับ เวลาไปทัวร์คุนหมิงไปชมธรรมชาติไปสัมผัสอากาศหนาวอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ตัวเมืองคุนหมิงเนี่ยนะฮะ อยู่ในพื้นที่ทะเลสาบที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ แล้วก็ภูเขาล้อมรอบนะฮะเนี่ยผมจะบินให้ดูนะภูเขาล้อมรอบทั้งด้านเหนือด้านตะวันตกด้านตะวันออกนะฮะ แล้วก็ทะเลสาบเตียนฉือเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นไข่มุกแห่งที่ราบสูงนะแล้วก็เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดอันดับหกของประเทศจีนเลยนะฮะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในมณฑลยูนนานนะฮะพื้นที่ของทะเลสาบแห่งนี้เนี่ย สามร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตรโอ้โหถือว่าใหญ่มากๆนะครับ ก็เวลาเราไปคุนหมิงเนี่ยนะฮะเราก็จะไปชมเรียกว่าเอ่อ เรียกว่าอะไรอะธรรมชาตินะฮะก็อย่างเช่นเอ่อ เอ่อหินที่มันเป็นแท่งๆขึ้นมาหรือว่าเป็นการปลูกพืช การปลูกต้นไม้เนี่ยแบบขั้นบันไดนะฮะเดี๋ยวผมจะบินให้ชมนะฮะว่าการปลูก เอ่อทำนาแบบขั้นบันไดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นะ เนี่ยเราก็จะบินผมจะกดระดับลงมาต่ำแล้วนะฮะ ก็ คุนหมิงเนี่ยคนไทยจะคุ้นหูกันดีนะส่วนใหญ่ก็ เอ่อเต็มไปด้วยภูเขาสูงบนมณฑลยูนานนะครับเพราะว่าเย็นสบายตลอดทั้งปีเลยนะฮะแถมอยู่ใกล้เมืองไทยนิดเดียวเอง อ่า ก็มาชมธรรมชาติกันนะฮะมาชมธรรมชาติ นะครับ เดี๋ยวผมก็บินลงมาต่ำๆนะฮะผ่านสนามบินเดี๋ยวเราก็จะบินชมเมืองนะหุบเขาอยู่ล้อมรอบเลยนะครับ ก็ ส่วนมากก็ไปชมพระตำหนักแล้วไปชมชมทะเลสาบนะฮะ ทะเลสาบช่วยหูเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เรียกว่า เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือสระมรกตนะฮะตั้งอยู่ใจกลางคุนหมิงล้อมรอบด้วยบึงน้ำนะฮะเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายนะฮะ ก็ถ้าเกิดฤดูหนาวเนี่ยนะฮะก็จะมีนกหายากเนี่ยบินมาจากไซบีเรียมาหลบหนีหนาวนะครับแล้วก็ ตงชวนนะฮะอีกที่หนึ่งที่เขามักมักจะพาไปกันก็คือตงชวน นะฮะ ก็คือเมืองทุ่งหญ้าแห่งโลกตะวันออกนะเดี๋ยวเราจะบินไปชมกันนะก็เป็นสถานที่ที่มีทุ่งหญ้าแล้วก็สวนดอกไม้ที่ปลูกกันกลางภูเขานะสลับเป็นขั้นบันไดนะฮะที่ เดี๋ยวเราจะถึงภูเขาแล้วนะฮะก็จะไปดูที่เขาปลูก ทุ่งหญ้ากับสวนดอกไม้นะสลับกันเป็นขั้นบันไดนะ ปลูกพืชสลับสีไปไปมาๆนะฮะให้เกิด ทัศนียภาพที่มีความสวยงามนะผมก็จะมองลงไปต่ำนิดหนึ่งนะฮะมองลงไปต่ำนิดหนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังมีการปลูกผักสวนครัวของชาวจีนท้องถิ่นด้วยนะฮะ เวลาเราไปชมเนี่ยก็ไปได้ในหน้าร้อนของเมืองไทยก็เมษาถึงกรกฎานะฮะ ก็จะเห็นการปลูกพืชเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะฮะ ของทุกปีเลยนะครับอีกที่หนึ่งที่เขามักไปชมในคุนหมิงก็คืออุทยานป่าหินนะฮะ ก็เป็นป่าหินโบราณที่มีอายุมากกว่าสามร้อยปีนะแล้วก็ถ้ำหินปูนเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยลูกนะก็นับว่าเป็นอุทยานหินที่ หาดูได้ยากแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะฮะปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติของทางจีนนะฮะ อันนี้เราก็บินลงมาต่ำแล้วนะฮะผมก็จะโฉบไปโฉบมานิดนึงนะฮะผมจงเชิงเขานี่นะฮะ ก็จะเห็นเป็นคล้ายๆขั้นบันไดฮะตรงนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัด เดี๋ยวผมบินหาอีกหน่อยนึงแล้วกัน นะฮะ แต่ว่า เราไปจีนเนี่ยส่วนมากเราก็จะไปกับ tour นะฮะเพราะว่า เออเขาก็จะดูแลเราหมดเลยตั้งแต่สนามบินนะฮะรับเราแล้วก็พาไปนอนโรงแรมไม่ต้องไปจองเองไม่ต้องไป เอ่อคุยภาษาจีนนะฮะจะมี tour นะฮะ ทัวร์จีนนะแต่พูดภาษาไทยนะฮะฟังรู้เรื่องนะฮะ เออก็จะพาคนไทยเที่ยวจีนนะฮะเอ่อสบายๆนะมีอาหารเลี้ยงทุกมื้อเลย อ่าแล้วก็ไปกันเป็นประจำนะราคาไม่แพงนะฮะ ทัวร์จีนนี่จะราคาถูกกว่าทัวร์เกาหลีแล้วก็ ทัวร์เอ่อ ญี่ปุ่นนะนะฮะ ถูกกว่าใกล้กว่านะฮะของราคาไม่แพงนะครับอันนี้ผมก็มาให้ดู พวกที่เป็นการปลูกต้นไม้แบบขั้นบันได นะฮะก็ยังไม่เห็นจะๆนะฮะยังไม่เห็นจะๆเดี๋ยวขอบินหาอีกหน่อยนึง แล้วก็บินชมกันไปเรื่อยๆก่อน นี่ก็เป็น เชิงเขาตรงของคุนหมิงนะฮะ ซึ่งเอ่อมันเป็นเหมือนกับเป็นแอ่งนะฮะอยู่ตรงกลาง อ่าเนี่ยเห็นไหมฮะข้างล่างเริ่มเป็นขั้นบันไดแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ อ่าเริ่มเป็นขั้นบันไดแล้ว อ่า อาจจะยังไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมบินไปตรงชัดๆหน่อยนึง ก็ส่วนมากมาเห็นไหมฮะถ้าเกิดดูจากมุมสูงจะเห็นชัดๆเลยนะการปลูกต้นไม้แบบขั้นบันได นะมันก็จะ สลับไปมาสวยงามนะครับก็คนก็ ไปถ่ายรูปตากอากาศเย็นๆกันนะไม่มีอะไรไปเดินตากอากาศเย็นๆแล้วก็ดูวิวนะฮะดูวิวภูเขา นะดูวิวภูเขาสวยดี นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะข้างล่างเนี่ยเป็นขั้นบันไดเนี่ยผมจะบินดิ่งลงไปฮะให้เห็นกันชัดๆก็ไม่มีอะไรมากฮะก็มาบินหน่อยนึงแล้วก็ประเดี๋ยวเราก็จะไปเอาเครื่องลงจอดละ เห็นไหมข้างล่างเป็นแบบขั้นบันไดนะฮะเห็นไหมฮะ เวลาเรา search คำว่าคุนหมิงใน Google นะฮะแล้วก็ สถานที่น่าสนใจเขาก็จะโชว์รูปภูเขาที่เป็นปลูกต้นไม้สลับกันแบบขั้นบันไดนะฮะเต็มไปหมดเลย นี่ผมจะบินบินลงต่ำนะฮะ เห็นไหมฮะซ้ายมือขวามือนี่ก็เป็นขั้นบันไดหมดเลย นะแต่ว่าอันนี้ดูอันนี้มันบินเร็วนะฮะบางทีอาจจะดูไม่เห็นความงามเท่าไหร่ นะฮะแต่ว่าพอไปดูใกล้ๆนี่มันจะสวย นะฮะก็เหมาะกับการไปถ่ายรูปนะฮะ ไปถ่ายรูปไปตากอากาศเดินเย็นๆสบายๆ เพราะว่าอุณหภูมิของเขาเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าพอๆกับฮ่องกงอ่ะ อุณหภูมิพอๆกับฮ่องกง นะฮะ เออหนาวเย็นเออไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาวจัดนะฮะหนาวเย็นนะฮะแล้วก็อากาศร้อนนี่ก็ไม่ร้อนจัดนะเฉลี่ยตลอดปีเนี่ย สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ก็เป็นอุณหภูมิที่คนไทยชื่นชอบมากๆเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เริ่มเห็นเป็นภูเขาขั้นบันไดแล้วนะฮะ การปลูกพืชแบบขั้นบันไดเนี่ย ก็เป็นที่ที่เราจะไปชมวิวกัน โอเคก็เท่านี้แล้วกันผมก็จะนำเครื่องลงจอดแล้วเดี๋ยวผมจะบินขึ้นไปแล้วก็หาสนามบินลงจอด ฮะเพราะว่าส่วนมากก็เป็นภูเขาเตี้ยๆอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้สูงอะไรมากมาย นะก็เป็นภูเขาเตี้ยๆเนี่ยมาดูธรรมชาติกัน เห็นไหมฮะถ้าเกิดดูจากมุมนี้จะเห็นชัดๆเลย เป็นการปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะภูเขาของแถบนี้นะเนื่องจากว่าอุดมสมบูรณ์มากๆนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นภูเขาหินนะไม่ได้เป็นภูเขาหัวโล้นนะฮะ ก็จะเป็นบินไปที่ไหนก็เขียวหมดอะ <laughs> แล้วก็มันก็ไม่ได้สูงมากนะเหมือนกับเทือกเขาหิมาลัยที่ เมื่อวานเราบินไปดูกันนะนั้นก็บินไปที่ไหนก็เป็นสีขาวหมดเลยเพราะว่ามันหนาวเกินนะต้นไม้ขึ้นไม่ได้ก็มีแต่หิมะปกคลุม ไอ้ตรงนี้เนี่ยต้นไม้ขึ้นทุกที่ <laughs> เพราะฉะนั้นบินไปที่ไหนนี่เขียวหมด นะฮะแล้วก็ตรงไหนที่มันเป็นที่ราบเรียบๆหน่อยเนี่ยก็เขาก็ทำเป็นที่นา ทำการเกษตรนะฮะทำปลูกของกิน นะปลูกของกินนะครับโอเคในเมื่อเราก็เห็นสนามบินอยู่ไกลๆลิบๆนั่นแล้วนะอีกสิบไมล์ นะแล้วก็ไปลงสนามบินนั่นแล้วกันนะก็เป็นอาจจะเป็นสนามบินท้องถิ่น ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะฮะ ไม่ได้ใหญ่โตมากมายแต่ว่าเราก็ไม่สนนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็น Flight Simulator ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่าเป็นการฝึกบินจำลองนะฮะว่าไม่ได้เป็นของจริง เพราะฉะนั้นสนามบินกระจิ๋วเดียวเราก็จะลงนะฮะ บางทีไม่มีสนามบินผมยังลงกลางถนนเลยนะครับ ก็เป็นการฝึกซ้อมทักษะในการบิน นะครับ นี่เราก็จะกางแฟลปออกมาให้เต็มที่ก่อนเพื่อ ลดความเร็วนะฮะต้องชะลอความเร็วหน่อยนึง เสร็จปั๊บเราก็จะลดระดับลงต่ำ สำหรับในเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะเมืองคุนหมิงนี่มีการเจริญเติบโตเนี่ยเป็นอันดาอันดับสิบสองนะฮะในบรรดาเมืองทั้งหมดในสาธารณรัฐประชาชนจีนนะฮะ โดยเฉพาะเป็นแหล่งผลิตเกลือแล้วก็ฟอสเฟต ที่ดีที่สุดของจีนเลยนะครับ เนื่องจากตัวเมืองเนี่ยตั้งอยู่ในส่วนที่ห่างไกลของประเทศนะฮะ จึงยังไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากกระแสการเร่งรัดพัฒนาเศรษฐกิจมากนักนะมันก็แตกต่างจาก เอ่อที่เราไปเซินเจิ้นนะไปบินดูนะมีแต่คอนโดมีตึกเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ยังเป็นธรรมชาติเยอะอยู่นะเป็นธรรมชาติเยอะอยู่เป็นคนละแบบนะฮะ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยรัฐบาลจีนก็ให้ความสนใจคุนหมิงมากขึ้นแล้วก็ตั้งใจจะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมระดับนานาชาติเลยนะฮะ ก็เพื่อรองรับการขนส่งไปยังภูมิภาค asia ใต้แล้วก็ asia ตะวันออกเฉียงใต้ก็คือเมืองไทยนั่นแหละ นะฮะก็เลยมีการวางแผนการก่อสร้างทางรถไฟแล้วก็ทางหลวงเนี่ย มากมายเลยเพื่อเชื่อมต่อระหว่างคุนหมิงกับไทยแล้วก็เวียดนามแล้วก็ลาวนะฮะจากลาวนี่ก็ดิ่งลงมาประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยก็จะมีถนนมีรถไฟเนี่ยจากไทยไปคุนหมิงได้ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องบินมานะฮะเราก็นั่งรถไฟมาหรือนั่งรถมาก็ได้ นะก็มันใกล้นิดเดียวนะฮะไม่ไม่ได้ไกลอะไรมากมาย นะฮะก็ ที่เที่ยวก็คือที่ชมธรรมชาติเนี่ยผมก็มาตั้งลำหน่อยนึง นะก็ขี้เกียจไปตั้งไกลนะเพราะว่า สนามบินก็ไม่ได้มีอะไรมากมายให้โชว์นะครับ ก็เรามา ทดสอบการนำเครื่องลงจอดเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ บินแบบฉวัดเฉวียนเลยนะฮะ บินก็แบบแบบดิ่งเข้ามาใกล้ๆเลยนะฮะแล้วก็ลดความเร็วลงนะเดี๋ยวจะดิ่งลงไปเลยนะฮะ ดูซิว่าวันนี้จะจอดได้ดีหรือเปล่า ก็ สนามบินก็ไม่ได้ยาวมากไม่ได้สั้นมากนะฮะ ตรงอาคารผู้โดยสารก็เล็กกระติดเดียวเองนะฮะ โอเคผมก็จะพยายามลงให้นุ่มๆนะเพราะก็ไม่ได้สั้นมาก อันนี้ผมปล่อยมันค่อยๆไหลลงมานะฮะ อ่าก็ถือว่าลงจอดได้ค่อนข้างจะนุ่ม ก็ถือว่าลงจอดได้ค่อนข้างนุ่มเดี๋ยวเบรกนะครับเบรก โอเค ก็คลิปนี้ก็เอาเท่านี้แล้วกันนะฮะก็พาบินมาชมรอบคุนหมิงหนึ่งรอบนะฮะสั้นๆสิบกว่านาทีเท่านั้นเอง นะเพราะว่าส่วนมากก็จะใช้บรรยายให้ฟังเอาส่วนมากจะเป็นจะเป็นการท่องเที่ยวถ่ายรูปอะนะฮะแล้วก็มาตากอากาศกัน นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าในลานบินเนี่ยนะฮะที่เขาจอดเครื่องบินกันมีเครื่องบินเยอะไหม ก็เห็นอยู่หลายลำเหมือนกันนะฮะเห็นอยู่หลายลำเหมือนกัน ก็ใครอยากให้บินไปที่ไหนนะก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะพาบินไป นี่เราก็เห็นเครื่องบินอยู่เยอะเหมือนกันนะฮะ วันนี้เราบินด้วยสายการบิน Southwest นะฮะ Southwest โอเคเห็นเครื่องบินเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะจอดตรงนี้เลยแล้วกันนะจอดเลย หารูก่อนนะฮะ แต่การขับจริงๆก็ไม่ได้มาขับหารูมั่วๆตัวๆอย่างเงี้ยเขาจะฟังคำสั่งนะจากหอบังคับการบินนะฮะว่า จะต้องไปจอดช่องไหนแล้วก็ต้องบินต้องแล่นตามเส้นเลยนะฮะมันจะมีเส้นให้วิ่งตามนะฮะแต่นี่เรา เอ่อ ขี้เกียจอะ <laughs> พูดง่ายขี้เกียจเราก็เลยบินดิ่งเอ่อขับรถขับก็บินดิ่งมาเลยนะฮะเราไม่ได้วิ่งตามเส้นนะฮะ โอเคก็นำจอดแล้วกันนะฮะเอาเท่านี้พอนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ
อยู่ตรงนั้น ฉันมองเห็นมันอยู่ไกลไกลฉันเอง ใฝ่ฝัน มุ่งมันตามไป